สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 6 มีนาคมปี 68 นะครับ วันนี้ก็สายๆของวันพฤหัสนะครับเนาะ คลิปนี้จะมาแนวทางของฮานอยนะครับให้ FC ที่เป็นคอฮานอยนะ หลังจากช่วงเช้าลงแนวทางของรัฐบาลไทยไปแล้วนะครับเนาะของพี่ชายใจดีนะครับเนาะ ใครเป็น FC พี่ชายใจดีหรือว่าอยากเห็นเลขอะไรเด่นของพี่ชายใจดีเข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ เรียกวิ่งแม่นๆนะครับเนาะพี่ชายใจดี คลิปนี้เป็นของคอฮานอยนะครับ ฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะฮานอย วันละหลายรอบ 3-4 รอบนะครับเนาะบางทีเยอะกว่านี้ครับเนาะแต่ เราเน้นไปที่3รอบนะครับเนาะ ฮานอย มีทุกวัน ให้ลุ้นกันครับเนาะ ถ้าวันไหนไม่ได้อัดคลิปให้ก็จะลงในช่องชุมชนให้นะครับเนาะใครชอบแนวทางของฮานอยนะครับ ก็ กดติดตามไว้นะครับเนาะกดติดตามไว้ เพราะว่าถ้าไม่กดติดตาม จะไม่เห็นคลิปนะครับเนาะจะไม่เห็นคลิป จะไม่เห็นโพยนะครับเนาะ ถ้ามีเวลาจะลงคลิปให้ทุกวันแต่ถ้าไม่มีเวลาจะลงในช่องชุมชนครับเนาะช่องชุมชนก็จะไม่ใช่คลิปนะมันเป็นแผ่นกระดาษธรรมดาเหมือน Facebook นะครับเนาะเลื่อนไปก็เจอเองนะครับแต่ต้องกดติดตามนะครับเนาะ เน้นว่าต้องกดติดตามถ้าไม่กดติดตามเลื่อนให้ เลื่อนทั้งวันก็ไม่เจอครับเนาะถ้าไม่กดติดตามนะครับ <coughs> ก็ <coughs> วันนี้ประดับคลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็คลิป พาน้องนนท์มาปั่นจักรยานออกกำลังกายครับเนาะที่ป้อมพระจุลนะครับ มาไหว้เสด็จพ่อร.5นะครับเราก็ปั่นจักรยานออกกำลังกาย ก่อนกลับบ้านก็แวะ ริมทะเลริมเจ้าพระยานะครับเนาะกินขนมนมเนยก่อนกลับบ้านเหมือนเดิมนะครับเหมือนเช่นเคย สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับเนาะริมทะเลริมเจ้าพระยา ก็อยู่แถวป้อมพระจุลก็แนะนำนะครับเนาะแนะนำเลย ทีก็มีน้องๆที่เรียนจบ มาก็รับปริญญาเสร็จก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับครอบครัวกับญาตินะครับเนาะ เยอะนะครับเนาะเยอะ ป้อมพระจุลนะครับเนาะ ห่างจากบ้านไม่ไกลเนาะขับรถ10 กว่านาที ไม่ถึง20 นาทีก็ถึงนะครับเนาะแป๊บเดียว พักผ่อนหย่อนใจครับเนาะอยู่บ้านเล่นแต่มือถือครับเนาะเบื่อ แต่ถ้าวันนี้ไปเตะบอลก็ไม่ได้มาครับเนาะถ้าวันนี้ไปเตะบอลยันมืดเลยนะครับเนาะ ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับเนาะก็ได้แนวทางผู้เล่นในตัวเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะเป็นไปไม่ได้ครับเนาะถูกผิดค่าเข้ากันไป เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับ ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะถ้ามีใครบอกว่าให้แนวทางฮานอยถูกทุกวันอย่าไปเชื่อนะครับเนาะ อย่าไปเชื่อ ถูกผิดค่าเข้ากันไปเป็นเรื่องธรรมดานะครับเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็ก่อนอื่นดูผลงวด เมื่อวานนะครับเนาะเมื่อวานที่ผ่านมาวันพุธที่ผ่านมานะครับเนาะ ผล รอบ5 โมงนะครับ เราให้แนวทางเป็นฮานอยรวมตั้งแต่5 โมงถึง1 ทุ่มนะครับเนาะ ถ้าไปออกรอบ4 โมงเย็นรอบเฉพาะกิจก็แสดงว่าไม่มีโชคไม่มีดวงนะครับเนาะ ไม่มีโชคไม่มีดวงกันไป ใครจะไปจัดก็เอาที่สะดวกนะครับ ก็รอบ5 โมงรอบพิเศษ2ตัวล่าง75 3ตัวบน943นะครับ75กับ943 75เราไม่มีนะครับเนาะ75เราไม่มี7นะครับนะ5เรามีแต่เราไม่มี7 943แล้วก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะ43ตรงๆเลย เป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะ943เสียดายนะเนาะ หลักร้อยเป็นของเราเป็น5ของเขาเป็น9นะครับเนาะเสียดาย ได้ไปเด้งหนึ่งใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะดีใจด้วยตรงๆเลย ตัวเน้นเข้า2วันติดนะครับตัวเน้น เมื่อวานซืนก็ได้3553นะครับเนาะ วันนี้ก็ได้4334นะครับเนาะเต็มๆเลย แล้วก็มาที่รอบ6 โมงนะครับ2ตัวล่าง81 3ตัวบน997นะครับ81กับ997เลขเบิ้ลหน้านะครับเนาะเบิ้ลหน้า81เราไม่มีนะครับเนาะ81ของเราเด่น4เด่น1ก็จริงครับเนาะแต่เราไม่มี18นะครับ เรามี14 15 13นะครับเนาะ เราไม่มี18เสียดาย97ก็ไม่มีนะครับหลัก9เราไม่ต้องพูดถึงมีหลัก9เลยนะครับ แล้วก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับรอบ VIP ที่หลายคนเรียกกันนะครับ2ตัวล่างก็81ก็เลขตัวเดิมครับเนาะเลขตัวเดิมเลยไม่ได้ขยับไปไหนเลยหลัก10หลักหน่วยอยู่ตรงกันเป๊ะเลยนะครับ ก็เรียกเลขไหลนะครับเนาะเลขไหล เสียดายนะครับเนาะเราเด่น1เรามี18เสียดายมาก81 3ตัวก็186นะครับ8บน8ล่างนะครับเนาะ81 86เราไม่มีครับเนาะเสียดายมาก มันจะ14ให้เราหน่อยก็ไม่ได้ครับเนาะ หรือ13ก็ได้ พี่เขาไม่มีครับเนาะก็ได้ไปเด้งหนึ่งเนาะเมื่อวานตัวนี้ก็ใครตามพี่จะด้วยนะครับเนาะใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ วันนี้ตัวถูกตาถูกใจค่อยลงทุนนะครับเนาะตัวไหนไม่ถูกตาถูกใจก็ข้ามไปนะครับชมเพื่อความบันเทิง วันนี้ชอบค่อยขึ้นเวทีนะครับไม่ชอบก็ข้ามไปก่อนไม่ต้องใจร้อนนะครับเนาะใจเย็นๆนะครับเนาะใจเย็นๆตัวนี้ทำงาน2วันติดนะครับตัวนี้ วันนี้ก็สรุปจดไว้นะครับสรุปจดสรุปแคปก็รอแคปเหมือนเดิม เด่น4เด่น5นะครับ เด่น4เด่น5จับคู่ก็30 31 41 43 45 50 51 53ทวนกันนะครับ วันนี้เด่น4เด่น5จับคู่30 31 41 43 45 50 51 53 8คู่นะครับก็ให้เน้นไปที่43 45 53 นะครับ 43 45 53 เน้นให้ตัวเดิมนะครับเนาะ 43 คาดว่าไปไหนไม่ไกลนะครับเนาะคาดว่าดูซิคาดการถูกไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ คาดการถูกไหมคาดคะเนถูกไหม ก็ 43 45 53 นะครับเป็นตัวเน้น ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับมีลุ้น4ชุดเหมือนเดิมจะได้เนาะเมื่อวาน ที่เขา943เรา543นะครับ วันนี้ให้ไป143 145 153 130นะครับ4ชุด4ชุดนี้ให้เน้นไปที่143 145 153นะครับเน้นใน3ชุด ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ครับเนาะฮานอยวันพฤหัสนะครับ ครบถ้วนทั้งชุด2ตัว3ตัวนะครับเนาะใครไปชอบที่ชุดว่า43ออกไปแล้วก็ไม่ต้องเอาก็ได้ครับเนาะตัดทิ้งก็ได้นะครับเนาะที่บอกแต่ละคำสูตรมันมาอย่างนี้ก็ต้องเอาตามนี้นะครับเนาะ เพราะบางทีฮานอยใครเป็นของฮานอยรู้ดีนะครับเนาะ ออกแล้วออกได้อีกนะครับอย่างเมื่อวานเป็นหลักนะครับ รอบ6 โมง 81 2ตัวล่าง รอบทุ่มหนึ่งก็81อีกตัวเดียวกันนะครับเนาะตัวเดียวกันเลยเลขไหลนะครับ ไม่ต้องเป็นรอวันต่อไปครับวันเดียวกันนี่แหละพี่เอาระยะประชิดเลยไม่ต้องข้ามไปวันไหนเลย ขอฮานอยรู้ดีนะครับรู้ดี อาจจะไม่บ่อยแต่มีเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับ แนวทางฮานอยนะครับเนาะ บางคนบอกว่าแอดออกมาแล้วเมื่อวานวันนี้ออกมาทำไมไม่ตัดออกเอาตัวอื่นมา จากที่บอกนะครับออกแล้วออกได้อีกนะครับ ตามนี้นะครับเนาะก็งบน้อยนะครับเหมือนเดิมตัวนี้ที่ผมเน้นให้เหมือนเดิม จัดไปครับเนาะเอาฝากไว้แค่นี้เจอคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ